เรียกกินข้าววิ่งหนีนะพี่ด้า ไม่เอา ลุก ลุก ไม่เอา ไม่ป้อน ออกไปข้างนอก ลุก ลุกเลย เรียกกินข้าววิ่งแอบค่ะทุกคน เนี่ย จะต้องให้เอามาเสิร์ฟในที่นอนเลยนะเนี่ย ลุก เร็วๆ กินไหมข้าวอ่ะ ไม่ ไม่ได้ พี่ด้าที่ต้องบังคับเลยนะคะ ทุกคนกินข้าวเนี่ยค่ะ นางจะวิ่งหนีค่ะ มาแม่ป้อนเนาะ ไป แต่ออกไปกินข้างนอก เดี๋ยวมันเลอะที่นอน ไป เร็ว ลุก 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 อย่าลีลาแพนด้า ลุกกินข้าว เร็วเร็ว ไม่เอาไม่ได้ แม่จะไปทำงานเร็วๆเข้า ป้อนเหรอ ให้แม่ป้อนเหรอ เออ ให้แม่ป้อนบนที่นอนเนี่ยเหรอ เออ ให้ป้อน โอ้โห จริงๆเลยนะคะทุกคน สุดยอดแมวไหมเนี่ย อ่ะโอเค โอเค เดี๋ยวแม่ป้อนเนาะ มา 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 เร็ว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 ไอ้อ้วนเอ้ย มา ป้อนก็ป้อน เลอะที่นอนแม่เนี่ย ทุกทุกคนเห็นหรือยัง เห็น เห็นความ เห็นความขี้เกียจหรือยังทุกคน ถ้าหยดเลอะนี่นะ โอเคนะคะทุกคนแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวป้อนข้าวคุณชายเขาก่อนค่ะ